สวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องแมงกะชอนนะครับ ก่อนอื่นเราทำสื่ออันนี้ขึ้นมา เพื่อให้สาระความรู้และความบันเทิงกับเพื่อนคนตาบอดนะครับ เดี๋ยวกระผมจะให้น้องฟ้านะครับ เล่าถึงเรื่องแมงกะชอนว่า วิถีชีวิตของแมงกะชอนเป็นยังไงบ้าง แล้วก็รายละเอียดต่างๆของแมงกะชอนเป็นยังไง เดี๋ยวน้องฟ้าจะมาให้รายละเอียดนะครับ ขอเชิญน้องฟ้าเลยครับ
แน่เธอใช้ธีมผมไปพูดเลยอ่ะอ้าวขอเชิญน้องฟ้ามาอธิบายแล้วก็ให้รายละเอียดเรื่องแมงกะชอนเลยครับ
แมงกะชอนเป็นแมลงขนาดเล็กค่ะ พี่ลี ลำตัวของมันยาวประมาณ 2-5 เซนติเมตร มีสีน้ำตาลอ่อนหรือน้ำตาลเข้ม พวกมันมีปีกคู่หน้าแข็งแรง ใช้สำหรับขุดดิน ส่วนปีกคู่หลังเป็นแผ่นบางๆ ใช้ในการบินค่ะ
ความยาวของลำตัวแมงกะชอนเนี่ยเขายาวประมาณเท่าไหร่
ลำตัวของแมงกะชอนยาวประมาณ 3-5 เซนติเมตรค่ะ พี่ลี
เขามีขาอยู่กี่ขา
แมงกะชอนมีขา6ขาค่ะ พี่ลี ขาคู่หน้าของมันจะแบนและกว้างกว่าขาคู่อื่นๆ ใช้สำหรับขุดดินค่ะ
แล้วเขามีปีกด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลี แมงกะชอนมีปีกสองคู่ปีกคู่หน้าจะแข็งแรงใช้ขุดดินส่วนปีกคู่หลังเป็นแผ่นบางๆใช้บินค่ะ
เดี๋ยวนะแล้วตอนบินเขาไม่ได้ใช้ปีกคู่หน้าด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ พี่ลีแมงกะชอนใช้ปีกคู่หลังในการบิน ส่วนปีกคู่หน้าจะแข็งแรงกว่าใช้สำหรับขุดดินค่ะ
อืม แมงกะชอนสามารถว่ายน้ำได้ไหม
แมงกะชอนไม่ได้มีไว้ว่ายน้ำโดยเฉพาะค่ะ พี่ลี แต่พวกมันสามารถเคลื่อนที่ในน้ำได้บ้าง เพื่อหนีอันตรายหรือหาอาหารค่ะ
อืม แมงกะชอนเขากินอะไรเป็นอาหาร
แมงกะชอนกินรากพืชและแมลงเล็กๆเป็นอาหารค่ะ พี่ลี
แมงกะชอนเขาไม่ได้เป็นสัตว์ที่มีพิษแล้วก็อันตรายกับมนุษย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลี แมงกะชอนไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ค่ะ พวกมันไม่ได้มีพิษและไม่กัดคนด้วยค่ะ
อายุขัยของแมงกะชอนนี่เป็นยังไงเหรอ
แมงกะชอนมีอายุขัยประมาณ 1-2 ปีครับพี่ลี
เขาขยายพันธุ์ยังไงอะ
แมงกะชอนวางไข่ในดินค่ะ พี่ลีตัวเมียจะวางไข่เป็นกลุ่มๆละประมาณ 30-50 ฟองเลยค่ะ
หมายถึงว่าต่อครั้งที่วางไข่นี่เหรอ
ใช่แล้วค่ะ พี่ลีจำนวนไข่ที่น้องฟ้าบอกไปเป็นจำนวนไข่ที่แมงกะชอนวางต่อครั้งค่ะ
แล้วตลอดอายุไขของ แม่พันธุ์แมงกะชอนเนี่ยเขาสามารถวางไข่ได้กี่ฟอง
แมงกะชอนวางไข่ได้หลายครั้งตลอดชีวิตของมันค่ะ พี่ลี แต่ละครั้งก็วางไข่ได้ประมาณ 30-50 ฟองค่ะ
อืม แมงกะชอนเขากลัวสัตว์อื่นๆอะไรบ้าง
แมงกะชอนเป็นสัตว์ที่อยู่ในห่วงโซ่อาหารค่ะ พี่ลี พวกมันจึงมีสัตว์นักล่าหลายชนิดที่คอยกินแมงกะชอนเป็นอาหาร เช่น นกหนูงู และแมลงขนาดใหญ่กว่าค่ะ
อืม นกหรืองู หรือสัตว์ที่ใหญ่กว่าแมงกะชอนไม่ได้เป็นพาหะนำโรคใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลีแมงกะชอนไม่ได้เป็นพาหะนำโรคนะคะ
แมงกะชอนเขามีหูด้วยไหม
แมงกะชอนไม่มีหูแบบที่เราคุ้นเคยกันค่ะพี่ลี แต่พวกมันมีอวัยวะรับเสียงพิเศษอยู่ที่ขาหน้า ใช้สำหรับฟังเสียงสั่นสะเทือนในดินค่ะ
อืมเอาว่าติดไมค์ไว้คอยรับเสียงที่ขาหน้าว่างั้น
ใช่ค่ะ พี่ลีขาหน้าของแมงกะชอนมีอวัยวะพิเศษที่ทำหน้าที่คล้ายหู ใช้รับเสียงสั่นสะเทือนในดินได้ดีมากๆเลยค่ะ
แล้วแมงกะชอนเขามีตาด้วยไหม
แมงกะชอนมีตารวมขนาดเล็กหนึ่งคู่ค่ะ พี่ลี แต่พวกมันมองเห็นได้ไม่ค่อยดีนักค่ะ
อืมทำไมที่เขามองเห็นไม่ค่อยดีนักเนี่ยเนื่องจากว่าเขายังไม่ได้ตัดแว่นตาหรือว่ายังไงเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ พี่ลีที่แมงกะชอนมองเห็นไม่ค่อยดีนัก เป็นเพราะว่าพวกมันใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ใต้ดินค่ะ ตาของมันเลยไม่จำเป็นต้องพัฒนาให้มองเห็นได้ดีมากนักค่ะ
อืม แล้วแมงกะชอนเขามีจมูกไว้หายใจไหม
แมงกะชอนไม่มีจมูกค่ะ พี่ลี พวกมันหายใจผ่านรูเล็กๆที่อยู่ตามลำตัวเรียกว่าสไปราเคิลค่ะ
สไปราเคิลเขามีไว้กี่รูอะตลอดลำตัวเขา
แมงกะชอนมีสไปราเคิลหลายคู่เรียง เป็นแถวตามด้านข้างของลำตัวค่ะ พี่ลีจำนวนสไปราเคิลจะแตกต่างกันไปในแต่ละชนิดของแมงกะชอนค่ะ
อืม เลือดของแมงกะชอนสีอะไร
เลือดของแมงกะชอนไม่มีสีค่ะพี่ลี มันเป็นของเหลวใส ๆ ที่เรียกว่าฮีโมลิม ทำหน้าที่ลำเลียงสารอาหารและของเสียในร่างกายค่ะ
เขาไม่มีฮีโมโกลบินเหมือนกับมนุษย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลีแมงกะชอนไม่มีฮีโมโกลบินเหมือนคนค่ะ พวกมันมีฮีโมไซยานิน ซึ่งมีทองแดงเป็นองค์ประกอบ ทำให้เลือดของมันเป็นสีฟ้าอ่อน วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนน้องฟ้ากับพี่ลี่ จะมาเจอเพื่อนทุกคนในคลิปต่อไป ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Lee Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ